สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ วันนี้ครับพามาอัปเดตโครงการ Mountain View Phase 2 ครับผมหลังจากที่เฟส1นะครับได้ปิดการขายไปแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ติดกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรามาให้ดูด้วยนะครับว่าอย่างเฟส1เนี่ยมีทั้งรั้วลวดหนามล้อมให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฟ้าเข้ามาถึงนะครับ แปลงที่ดินแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยเนี่ยครับขยายเขตมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับผมน้ำประปาก็มาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ปิดไปหมดทุกแปลงแล้วนะครับผมเฟส2ก็เลยเปิดต่อเลย ติดกันเลยครับผมตรงนี้นะครับเป็นถนนสาธารณะหินคลุกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับอยู่ใกล้กับเส้นถนนหลัก 4030 นะครับผมเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นนะครับ ตรงปากทางเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านมีบ้านคนอยู่มีทั้งร้านค้าด้วยนะครับ มีถึง 2 ร้านด้วยกันเลยนะครับผมแล้วตรงเนี้ยเราเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งปุ๊บนะครับ พอเลยจากเฟส1ปุ๊บก็จะติดเฟส2ที่เปิดใหม่เลย แล้วเฟส2เนี่ยตอนนี้ครับปิดไปแล้ว 2 แปลงนะครับ นั่นก็คือแปลงที่ 1 แล้วก็แปลงที่ 2 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูครับว่าเฟส2เนี่ยสวยงามอย่างไร นี่เลยครับ เฟส2เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวเขานะครับจากทางด้านทิศตะวันตกได้จากจุดนี้ใกล้ตามากนะครับ ตรงนั้นจะมีทั้งเขาจ๋อเขาพึ่งวนอุทยานเขาน้อยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยครับเวลาที่เรามาอยู่แล้วใช่ไหมครับผมตอนช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินเราจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับด้านหลังภูเขานะครับจากจุดตรงนี้ขอบอกเลยว่าสวยมากนะครับหลังจากที่เฟส1เปิดไปแล้วมีสาธารณูปโภคครบแล้วเดี๋ยวเฟส2เนี่ยรั้วจะเริ่มตามมาเราเอาเสารั้วมากองไว้ให้แล้วไฟฟ้าก็จะเริ่มขยายเข้ามาให้น้ำประปาก็เข้ามาให้ที่ตรงนี้ครับ เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยจะอยู่ใกล้กับแยกไฟแดงนะครับที่ วัดหนองกวางนะครับแถวๆแยกหนองกวางเนี่ยประมาณแค่3กิโลเมตรตรงแยกนั้นนะครับจะมีทั้งโรงเรียนนะครับผมมีทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็มีอบต.อยู่นะครับมีวัดหนองกวางอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากเข้าไปที่ตลาดใหญ่นะครับผมแนะนำว่าเข้าที่ตัวจอมบึงเลยห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่13กิโลเมตรเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตลาดที่ใกล้กรุงเทพมากขึ้นแนะนำครับว่าเป็นตลาดโพธารามห่างจากเราเนี่ย31กิโลเมตรคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับจะมาดูที่ดินแปลงนี้มาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพียงแค่115กิโลเมตรเท่านั้นนะครับขับรถก็ระยะประมาณราวๆสัก2ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับผม เนี่ยครับอยากจะบอกว่าสวยงามมากกับที่ดินแปลงโครงการนี้นะครับเรื่องของทิศเรื่องของทางนะครับถ้าเกิดว่าทางด้านขวามือของผมนี่นะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ครับผม ถ้าเกิดทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับผมตรงนี้บรรยากาศดีเงียบและสงบอย่างมากเลยนะครับผมแปลงที่ปิดการขายไปแล้วแปลงที่1แปลงที่2ที่อยู่ทางด้านท้ายนู่นนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มแปลงที่3แปลงที่3เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผม แปลงที่3เนี่ยอยากจะบอกว่ามีขนาดเนื้อที่อยู่ที่1ไร่ครับผมราคา 480,000 เท่านั้นได้ทั้งรั้วลวดหนามไฟฟ้าและน้ำประปาย้ำนะครับฟรีค่าโอนด้วย ตัวแนวเขตครับเราก็แบ่งเขตมาให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราก็จะได้หมุดจากกรมที่ดินนะครับผม ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนะครับ ของการแบ่งแยกที่กรมที่ดินอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นทางกรมที่ดินนัดเรานะครับไปรับโฉนดนะครับคือวันที่30พฤศจิกายนเดี๋ยวเรานะครับดูขนาดของแปลงที่3ดีกว่าแปลงที่3นะครับหน้ากว้างอยู่ที่30เมตรความลึกอยู่ที่52เมตรครับ มาต่อกันด้วยแปลงที่4นะครับแปลงที่4นะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่อยู่ที่371ตารางวาราคาย่อมมาหน่อยนึงครับผม แปลงนี้จะได้ถนน2ด้านนะแต่ว่าถนน2ด้านอีกด้านหนึ่งอาจจะติดแค่หน่อยเดียวนะครับผมแปลงนี้371ตารางวา 446,000 บาทเท่านั้นนะครับผม หน้ากว้าง30เมตรความลึกนะครับผม52เมตรส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับความลึกนะครับก็จะยึกยักหน่อยนึงนะครับผมดูได้ตามรูปผังเลยนะครับผม ทีนี้นะครับหลังจากเสร็จสับเสร็จสิ้นจากฝั่งที่หันหน้าไปทิศใต้นะครับเราจะกลับมานะครับแปลงที่ดินที่หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี้ ครับผมแปลงนี้ ต้นมะม่วงใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้พื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าแปลงนี้คือแปลงที่ 8 ครับ ที่มีเนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา แปลงนี้นะครับราคาอยู่ที่ 920,000 เท่านั้น โดยที่หน้ากว้างนะครับจากแนวนะครับของด้านรั้วเนี่ยครับชนอีกเสาหนึ่ง ผมจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 43 เมตรครับผมความลึกอยู่ที่ 67 เมตร ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า 1 ไร่ 3 งานกับอีก 62 ตารางวาเนี่ยยังใหญ่ไม่พอนะครับผมให้ซื้อควบ เพราะว่าตอนนี้แปลงที่ติดกันยังไม่มีคนซื้อ นั่นก็คือแปลงที่ 7 แปลงที่ 7 นะครับผมจะเป็นแปลงที่หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือเหมือนกันนะครับ โดยที่ขนาดเนื้อที่จะอยู่ที่ 1 ไร่ครับ ราคาอยู่ที่ 480,000 นะครับผมหน้ากว้างของแปลงที่ 7 เนี่ยได้ถึง 23 เมตรกว่าๆนะครับ ความลึกอยู่ที่ 67 เมตร ถ้าเอา 2 แปลงนี้รวมกันนะครับ ซื้อรวมกันเนี่ยก็จะได้กว้างถึงอยู่ราวๆประมาณ 60 กว่าเมตรเลยทีเดียว ว้าว ถือว่าได้หน้ากว้างที่สวยมากเลย ถ้าเกิดว่าเราซื้อควบรวมนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ ไปแปลงที่ 6 เลย แปลง ก็จะมีขนาดที่นะครับอยู่ที่ 1 ไร่ครับผม โดยที่ 1 ไร่เนี่ยจะเป็นราคามาตรฐานเลยครับอยู่ที่ 480,000 พร้อมน้ำประปาไฟฟ้า แล้วก็ล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แถมฟรีค่าโอนนะครับ แปลงที่ 6 เนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ที่ 25 เมตรกว่าๆนะครับ ความลึกเนี่ยอยู่ที่ 57 เมตรกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแปลงนี้นะครับ 1 ไร่แจ้งณัชนนท์ได้นะครับ แล้วก็ไปแปลงสุดท้ายของโครงการนี้ที่ผมกำลังจะอธิบายนะครับ แปลงนี้ครับด้วยความที่ว่า location ดีทำเลดีนะครับผมติดกับถนนสาธารณะ2ด้าน ด้านหนึ่งหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับเหมือนกับแปลงอื่นๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นถนนสาธารณะทางด้านทิศตะวันตกครับผมแปลงนี้แปลงที่ 5 ขนาดเนื้อที่ 1 ไร่กับอีก 71 ตารางวานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 580,000 เท่านั้นนะครับ โดยที่หน้ากว้างเนี่ยสวยเลยนะครับผม เพราะหน้ากว้างทางด้านทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่ 41 เมตรกว่าๆนะครับ เกือบ 42 เมตร ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยจะ 50 เมตรกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ หน้ากว้างเนี่ยได้ถึง 57 เมตรเลยทีเดียวนะครับ โห พออยู่จากจุดนี้นะครับ โอ้โห จะได้เห็นแบบวิวภูเขาสวยงามมาก แต่ว่าวันที่มาถ่ายทำเนี่ยฝนตกครับทำให้ตรงนี้นะครับบรรยากาศเย็นดูชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับผม แถวนี้ชาวบ้านนะครับก็จะทำไร่ทำสวนนะครับ เป็นแบบว่าพืชผสมผสานบ้าง ปลูกมันสำปะหลังบ้าง ปลูกอ้อยบ้างอะไรบ้าง แต่จุดดีของเขาเนี่ยที่อยู่ใกล้กับเส้นถนนหลัก 4030 นะครับ เพียงแค่ 300 เมตร ใครที่ชื่นชอบวิวภูเขาแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาที่นี่เลยกับโครงการ Mountain View 2 นะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ตรงนี้ครับก็จะได้เห็นวิวภูเขาดินแดงๆนะครับ เหมาะกับปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับ โครงการ Mountain View 2 นะครับ ติดต่อหาผมณัฐชนนท์ 0922635563 ครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดีครับ วันนี้ผมและทีมงานจากลากันแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย